สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายไหมก็พาพี่น้องมากินปลานิลทอดเนื้อหวานๆค่ะพี่น้องค่ะ ปลานิลตัวใหญ่ๆเป่งๆเลยค่ะพี่น้องเนี่ย นี่ เต็มถาดเลยค่ะ เลือกกินได้เลยค่ะ ใครจะเอาตัวไหนมาได้เลยค่ะ ยายไหมก็จะเอาหนึ่งตัวปลานิลทอด สามียายไหมทอดค่ะ เนื้อหวานมากเลยค่ะ ตัวใหญ่ ปลานิลนะคะ สดๆนี่เนื้อจะหวานมากๆเลยนะเพื่อนๆ ถ้าปลานิลที่แช่น้ำเอาขึ้นมานานๆ เอาไว้หลายๆวันเนื้อจะจืดค่ะ ยิ่งแช่ตู้เย็นไว้หลายๆวันเนื้อมันจะความหวานก็จะลดลงค่ะ มันจะจืดลง ถ้าเราเอาขึ้นมาจากบ่อหรืออะไรที่สดๆนะคะ หืม ใครๆที่เคยกินชิมรสก็จะรู้ว่าว่ามันแซ่บมันหวานขนาดไหนค่ะ มันจะหวานอร่อยค่ะ ยายไหมนี่หัวหางกินเกลี้ยงเลยค่ะ <laughs> ยายไหมมักกินหัวปลา <laughs> ยายไหมมักมักมักกินหัวปลาแล้วก็ตาปลาด้วยค่ะพี่น้องค่ะยายไหมนี่จกกินตาปลาเลยค่ะพี่น้องมักหลายค่ะแซ่บมันมันดีค่ะ หัวปลาค่ะ <laughs> บางคนเพิ่นว่ายายไหมเนื้อมันคือบ่กินไปหากินหยังหัวปลา <laughs> มันมันมีแต่มันแซ่บหม้องใดเพิ่นว่า ยายไหมว่ามันมีหัวกะโหลกปลาค่ะ มันมันมันดีค่ะพี่น้องเนาะตาปลาก็มันมันดี แล้วแต่คนชอบ <laughs> แต่ยายไหมมักหลาย เนื้อก็กินค่ะ กินก้างเกิ้งขี้ปลาก็มักค่ะ ขี้ปลาขมอ่อมล่อมนี่แซ่บแซ่บพี่น้องนี่นี่เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะนี่ ได้ขี้ปลาขมอ่อมล่อมมาจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยโอ้ยสุดยอดพี่น้องเนาะแซ่บหลายคลุกกับข้าวร้อนๆนะคะข้าวข้าวสวยร้อนๆนะคะพี่น้องคะโอ้ยเข้ากันอ่อมล่อมพี่น้อง เพิ่นบอกว่ายายไหมเจ้าบรรยายข้อยเห็นภาพเลยว่าซั่น <laughs> มาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง มัวแต่หัวเราะอยู่โอ๊ยตายแล้วพี่น้องค่ะเวลาก็สิหมดแล้วไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับยายไหมแน่เด้อค่ะเด้อมามากินข้าวกับปลานิลทอดตัวใหญ่ๆนำกันเนื้อหวานๆค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะท้องฮ้องจอกๆแล้วค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ